สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง m ออสซี่ ด้วยนะ ก็หลังจากที่เราเช็คเอาท์ที่โรงแรมในกระบี่แล้วใช่ไหมครับ ก็ขับรถประมาณสัก หนึ่งชั่วโมง สี่สิบ นาทีนะครับ ตอนนี้ก็ติดไฟแดงอยู่นะ มาถึงตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดจำหน่ายตั๋วนะครับของท่าเรือบ้านหัวหินนั่นเองนะครับของ กระบี่เนาะ ขับไปเรื่อยๆนะก็จะมีทางขึ้นเฟอร์รี่นะครับ ก็คือเฟอร์รี่ก็คือมารอแล้วนะครับ แล้วก็ พี่ผู้ชายก็บอกว่าเลี้ยวไปฝั่งนู้นนะครับ แล้วก็จอดเป็นแถวเป็นแถวยาวๆตรงๆไปเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูว่าเราจ่ายไปเท่าไหร่นะครับ นี่ครับเป็นป้ายราคาแล้วก็จ่ายไปทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะครับ เดวิด ห้าสิบ บาท แล้วก็อย่างอื่นแล้วก็ผมด้วยคือ สาม อย่างนะครับ ทั้งคน คนสอง แล้วก็รถหนึ่งก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทนั่นเองนะครับ ก็คือผมก็คือเดินมาข้างบนนะ ก็จะมาดูวิวด้วยนั่นเองนะครับข้างบนก็จะมีแบบว่าที่นั่งด้วยนะ แล้วก็สามารถแบบว่าถ้าใครไม่อยากนั่งในรถใช่ไหมก็คือมานั่งบนนี้ได้เลยนะครับ นี่ก็จะเป็นรถที่ซื้อตั๋วพร้อมกับผมนะ ก็คือต่อต่อคิวกับผมนั่นเองนะ ก็เป็นคันสุดท้ายของอ่ารอบนี้นะครับ นี่ครับก็คือบรรยากาศเนาะรอบๆเลย เกาะลันตาก็เคยได้ยินแต่ชื่อนะ แต่เราก็ไม่เคยมาเลยนะครับ แล้วแบบอ่าอยู่อยู่ที่ไหนของกระบี่ก็ไม่รู้นะ แต่ก็คือแบบตามแพลนของเดวิดคือแบบอยากมาเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูว่าการเดินทางครั้งนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ
เนี่ยครับทุกคนเราอยู่บน เขาเรียกว่าเป็นทางนั่งอ่ะนั่งตรงนี้ได้นะครับเนาะ เนี่ยแล้วแบบ มันเป็นยาวๆอ่ะเนี่ยครับ นั่นไงเดวิด นะครับนี่เป็น เรือรถที่แบบว่า คือมันจะเป็นโล่งๆนะครับ นี่เห็นไหม เดี๋ยวเราดูไปด้วยกันนะครับไป ทำด้วย เอาไปทำอะไรเนี่ย เห็นไหมเอ่ย
โอเคครับ ถึงเวลาออกเรือแล้วนะครับ แล้วก็ตอนที่ออกเนี่ยก็จะเห็นเฟอร์รี่อีกลำหนึ่งนะครับ ก็คือกำลังสวนทางกันนะครับ แล้วก็อ่านี่ก็เป็นบรรยากาศต่างๆนะครับ ก็คือน้ำนิ่งมากๆเลยนะวันนั้น แล้วแบบ อ่าอากาศดีด้วยนะครับ อากาศดี อากาศร้อนนะครับ ก็คือผมเห็นป้ายตอนที่ขับมา เขาบอกว่าเขาจะสร้างสะพานนะครับ สะพานข้ามนะครับ จากท่าเรือบ้านหัวหิน จะไปข้ามที่เกาะลันตานั่นเองนะครับ เห็นบอกว่าจะสร้างตอนประมาณสักปี หกแปด นะครับ สร้างเสร็จหรือว่าเริ่มสร้างนั่นแหละผมก็ไม่แน่ใจเนาะ ก็งบประมาณประมาณสักพันกว่าล้านนั่นแหละเห็นก็พูดกันนะ เห็นเห็นมีป้ายด้วยนะครับ ก็ถ้าสร้างเสร็จก็น่าจะเดินทางสะดวกมากๆเลยนะครับ เพราะว่า อ่าแบบไม่ต้องข้ามเรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับเนาะ อ่าผมเห็นมีแบบป้ายด้วยนะ ป้ายสำหรับอ่าถ้าเป็นแบบคนพื้นที่ใช่ไหมครับ จ่ายแค่ สาม บาท ฟังไม่ผิดครับ สาม บาทเท่านั้นนะครับสำหรับผู้คนที่อยู่ในเกาะลันตานั่นเองนะครับ
And we've got about eleven kilometre drive to our first stop, which is a laundry.
ถึงเวลาที่เราขับรถออกจากเฟอร์รี่แล้วนะครับ ก็คือนั่งเรือเฟอร์รี่นี่ประมาณสักไม่นานเลยนะครับ สิบ นาทีนั่นเองนะครับ ก็คือแบบสะดวกมากเลย
It takes you between the two Koh Lantas, Koh Lanta Yai and
This one is a ใหญ่
Koh Lanta. We're going to Koh Lanta Yai, the big island. Oh, it's got a big bridge.
อันนี้จะเป็นสะพานอีกสะพานหนึ่งนะครับ นั่นคือสะพานที่เชื่อมระหว่างเกาะลันตานี่ก็จะมีสองเกาะด้วยกันนะครับ ก็มีเกาะลันตาเล็ก แล้วก็เกาะลันตาใหญ่นะครับ ก็เป็นเนินๆนะแบบเป็นแบบภูเขาเล็กๆนะครับ ที่ขับไปเนาะ
Yeah.
ผมก็ให้เดวิดเป็นคนถ่ายนั่นแหละ พอดีผมต้องขับรถด้วยนะครับ นี่เลย
Going to the small island.
เราก็มาถึงแล้วนะครับ เกาะลันตาใหญ่เนาะ ตอนนี้ก็ผ่าน เขาเรียกว่าต้องเลี้ยวขวาเนาะไปที่สลาด่านนั่นเองนะครับ ผมช่วงช่วงบ่ายเนี่ยผมก็หิวข้าว เพราะว่าช่วงเช้าผมก็ไม่ได้กินอะไรมากมายใช่ไหม ก็เลยแบบฉันอยากกินไก่ทอด ไก่ทอดอะ ไก่ทอดหาดใหญ่อะไรอย่างเงี้ย ไก่ทอดที่เป็นภาคใต้ใช่ไหม มันไม่มีอะ ผมก็เลยไปกินของไก่ย่างห้าดาวนั่นเองนะครับ แล้วก็อ่าแบบว่าแก้แก้ขัดไปก่อนนะครับ แวะไปซื้อของนิดหน่อยนะครับที่อ่าเทสโก้ด้วยนะ เนี่ยเดวิดก็หลังจากที่เราซื้อของเสร็จแล้วใช่ไหมครับก็มาซักเสื้อผ้าเนาะ พอดีเสื้อผ้าผมหมดแล้วไง ก็เลยแวะมาซักเสื้อผ้าแล้วก็เดินแถวๆนี้นะครับแถวๆสลาดานเนี่ยก็จะเห็นแบบว่ามีป้ายราคาจากเกาะลันตาแล้วก็ไปที่เกาะหลีเป๊ะด้วยนะ เดินทางประมาณสักสองชั่วโมงครึ่งนี่แหละ เป็นเรือเร็ว แต่เราก็คือไม่ได้เช็คหรอกว่าราคาเท่าไหร่เห็นแต่เห็นว่าเขามีบริการแบบนั้นด้วยนะครับ นี่ก็เป็นช่วงเวลาประมาณสักบ่ายสองโมงครึ่งนะ บ่ายสองบ่ายสามนี่แหละ ก็แบบว่าเดินดูบรรยากาศแถวๆนี้ครับ
Thai Western food. There it is. Not too late for us to get elephant pants.
โอ้โห
Elephant pants for us. We get matching elephant pants. No?
อ่าเกาะลันตา กระบี่ใช่ไหมครับ
And these are taxis.
แต่กระบี่ก็ เป็นแบบ
These are local taxis, yes.
เกาะลันตาก็คือเป็นเกาะเนาะแล้วแบบอ่าฝั่งนี้ก็ค่อนข้างเคร่ง
Get new swimming shorts.
ศาสนานิดนึงนะครับ ส่วนมากผู้หญิงเขาก็คลุมผ้ากันนะครับ
If you're staying don't Oh, we need sunscreen.
เซเว่นอีเลฟเว่น
seven eleven. Where was seven eleven? Down this way?
It's here, yeah.
Just here somewhere. Many things, everything you could want for the beach here.
I try to find trash.
เดินไปฝั่งนู้นนะครับ แล้วก็ว่าจะไปซื้อครีมกันแดดนั่นแหละ เพราะว่าอ่าครีมกันแดดอันเก่าที่เราซื้อจากบูธที่อ่าภูเก็ตใช่ไหมครับ ก็คือมันไม่ดีอ่ะ ทาแล้วแบบเสื้อผ้ากางเกงว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเปื้อนๆอ่ะเหมือนแบบเปื้อนครีมแล้วซักไม่ออก เราก็เลยเดินหาซื้อซื้อพวกอ่าครีมกันแดดใหม่นะครับ ก็เลยมาเจอตรงนี้นะครับเป็นร้านขายของชำเป็นร้านแบบขายอ่าของต่างชาติด้วยนะครับ ก็เลยซื้อมาเนาะค่อนข้างแพงนะครีมกันแดดนะครับเป็นสเปรย์สี่ร้อยกว่าบาทมั้ง นี่ครับก็เลยแบบเดินผ่านแล้วแบบอ่าผมก็ดูกางเกงว่ายน้ำใหม่เพราะว่าอันเก่ามันแบบมันเปื้อนจากครีมไงซักสามครั้งก็ไม่ไม่หายเลยนะเดวิดก็มาดูเอ้ยอันนี้มันกางเกงช้างด้วยนะกางเกงช้างกางเกงขายาวแขนยาวแล้วก็แบบไปเจอแบบอ่ารองเท้าแตะของช้างด้วยนะ ที่เป็นลายช้างอ่ะเขาฮิตๆกันนะครับเนาะ
We are
In another bit of town near the, uh, what is
อ่าได้คุยกับเจ้าของร้านที่เราไปซื้อครีมกันแดดด้วยก็บอกว่านักท่องเที่ยวช่วงนั้นน่ะช่วงเนี้ยเริ่มหมดแล้วนะครับเดือนสี่เดือนห้าเจ้าของร้านก็บอกนะเขาก็งงอยู่เหมือนกันนะครับแต่ผมก็เข้าใจนะเพราะว่าตั๋วเครื่องบินน่ะบินจากยุโรปแล้วบินจากออสเตรเลียอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างแพงนะครับแพงกว่าเดิมประมาณเกือบเท่าหนึ่งอ่ะจากที่แบบว่าประสบการณ์ของเราที่เราเดินทางมาเนาะ
โอเคครับ นั่นแหละเดี๋ยวเราเดินเข้าไปในชายหาดนิดนึงนะ สวยมากเลย ว้าว นั่นแหละครับเนาะก็เป็นครั้งแรกของเรานั่นเองนะครับเนาะที่มาเกาะลันตานั่นคือไม่เคยมาเลยนะครับ ก็คือ หาดยาวมากเลยนะครับ ยาว ถ้าภาษาอังกฤษเรียกว่า long beach ใช่ไหมคือยาวจริงๆอ่ะถ้าแปลไปตรงๆนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงแล้วนะครับเนาะเดวิดอยู่ตรงนู้นนะ นี่นะครับก็แบบ tourist เต็มไปหมดเลยนะครับ tourist good view though.
Yeah, sunset.
Look like similar like Patong.
See other islands all that.
Mm.
That must be Phi Phi over there. Phi Phi.
Go Phi Phi, you think?
Yeah, that'll be Koh Phi Phi. Those, there's actually two. There's two Phi Phi Islands together.
ช่วงที่เราไปพักนะครับเป็นช่วงวันเสาร์นะครับแต่ก่อนหน้านั้นประมาณสัก สองถึงสาม เดือนนี่แหละทางโรงแรมเนี่ยก็มีการเปลี่ยนผู้จัดการใหม่นะครับเขาก็อ่าเหมือนว่าผู้จัดการคนนี้นะครับเขาพยายามแบบว่าสร้างความประทับใจให้ลูกค้านะครับหรือว่าแขกที่มาพักในโรงแรมก็เลยแบบว่ามีบริการเครื่องดื่มให้ลูกค้าที่มาพักมานั่งดื่มฟรีนั่นเองนะช่วงประมาณสักหกโมงถึงหนึ่งทุ่มนะครับก็แล้วก็อ่ามีอาหารด้วยพวกอาหารทานเล่นนะครับ
อันนี้คืออะไรเอ่ย
อันนี้เป็นขนมปังครับผม
ขนมปัง it's bread.
Bread?
อันนี้เป็นกุ้งครับผมแบบเหมือนซูชิอะไรแบบนั้น
Yeah. It's prawn.
Oh,
Yeah, try that.
okay.
Yeah. You want at least bread one?
Try that. I might have bread. You can give me one bread. You don't
สองอันเลยก็ได้
One bread.
like bread.
ครับผม <laughs> มีเยอะเลย
Is it?
And one of this you want to try?
No, you have that.
Prawn though.
Oh, okay. I'll try prawn.
Yeah.
Okay, thank
ขอบคุณครับ Thank you.
ครับผม
Thank you.
Yeah, thank you.
ใจครับ
ครับ cheers.
Yeah. You want some bread?
Give me help. Yes. I need something to suck out alcohol.
It's good for you. Oh, it's got something in the middle.
Are you still more? I need your love. I I need your love.
เสมือนดอกไม้แรกแย้มของท้องทะเลอันดามัน ซึ่งพร้อมต้อนรับผู้ที่มาเยือนจากทั่วสารทิศ และนี่คือความมหัศจรรย์ของเกาะลันตา ไข่มุกอันดามันของจังหวัดกระบี่
โอเคครับเนาะวันนี้ก็นั่นแหละมากินอาหารในโรงแรมนะครับเนาะของโรงแรมเนาะวันนี้ทำอะไรเอ่ยส้มตำหรือเปล่า
ส้มตำค่ะ
ส้มตำได้เนาะนี่เลยนะครับว้าวนี่ครับก็เดี๋ยวดูดูอาหารกันนะครับ นี่เป็นหมูว้าวหมูอร่อยน่ากินมากเลยนะครับหมูมี rib มีไก่ทอดด้วยนะครับ potato ด้วยเนาะนี่เป็น corn นะครับ
I'm sure.
Yeah, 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 we have some, yeah.
Excuse me?
So yeah, เนี่ยครับเป็นซูชินะซูชิว้าว big fish มาดูพวกอ่าฝั่งนี้เป็นฝั่งของอาหารฝรั่งครับมีชีสมีสลัดเนาะผักสลัดเยอะไปหมดเลยนะครับนี่ผลไม้นะครับ ว้าวมีกล้วย กล้วยนี่คือแบบ กล้วยจะเป็นหวีอะนะครับเนาะอันนี้ชอบกล้วยกล้วยไข่ใช่กล้วยไข่คืออร่อยมากนะครับครับของหวานก็จะมีแบบช็อกโกแลตไอศครีมนะครับมีช็อกโกแลต crème brûlée เนาะมะม่วงนะครับ มีอะไรเนี่ยข้าวเหนียวมะม่วงข้าวเหนียวมะม่วง อือหือผ่านมากเลยมีคัสตาร์ดคัสตาร์ดมีช็อกโกแลตมีฝอยทองด้วยนะครับกำลังกำลังย่างนะครับ ว้าว ย่างกันสดๆเลยนะครับแบบนี่ฝั่งนี้จะเป็นย่างเสร็จแล้วนะครับ นี่เป็นกุ้งเนาะที่ย่างเสร็จแล้วเนาะ Enjoy dessert.
เป็นยังไงบ้างเอ่ย ชอบโชว์หรือเปล่าครับ ผมชอบนะ เดวิดก็ชอบเหมือนกัน อาหารก็อร่อยทุกอย่างนะครับ แต่เราคือนั่งข้างหลังนั่นแหละ อ่าวันนั้นคือไม่มีลมเลยนะ ค่อนข้างร้อนนิดหนึ่งนะครับ คือแบบไม่มีลมโกรกอะนะครับ เนี่ยครับเป็นผู้จัดการที่ผมบอกว่าอ่าเขาแบบเพิ่งย้ายมาใหม่นะครับ ก็อ่าผมก็พักผ่อนนั่นแหละคืนนี้ก็ขอบคุณมากเลยนะครับ ที่แวะมาชมคลิปที่เกาะลันตานะ เดี๋ยวเราเจอกันอีกทีคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ บ๊ายบายครับ Have a good night.